ครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลมนทองนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นชั้นปีที่สองนะครับ เรียนอยู่คณะวิศวกรรมครับ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อนายต้นสายวงเวียงจันทร์นะครับกำลังขึ้นชั้นปีที่สองนะครับเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ก็สวัสดีครับ พี่ชื่อนายสุพัฒน์ปันท่าเรือนะครับ ขึ้นชั้นปีที่สองภาควิศวกรรมศาสตร์ครับ
พี่ก็จะมาเล่าประสบการณ์เวลาที่พี่อยู่ปีหนึ่งให้น้องฟังนะครับ เรื่องการเรียนพี่เรียนไม่ค่อยเก่งมากเพราะว่าพี่ไม่ค่อยตื่นแล้วก็จะไม่ค่อยไปเรียนพี่ไม่แนะนำให้น้องเป็นแบบพี่นะอยากให้น้องๆตื่นเช้าไปตั้งใจเรียนกันคาบเลคเชอร์เพราะว่าบางคาบเขาเช็คชื่อพอน้องไม่เข้าไปเขาก็หักคะแนนน้อง เกรดเทอมแรกพี่ก็เลยได้ไม่ค่อยดีพี่ก็ รู้แล้วพี่ก็อยากเกรดดีขึ้นแล้วเพราะว่าพ่อแม่ด่าพี่แล้วพี่ก็เลยไปเรียน classroom เขาก็สอนดีตรงตามที่พี่ต้องการเลยก็คือพี่ก็ไม่เข้าเรียนแล้วพี่ก็ไปเรียน classroom แทนแต่พี่ไม่แนะนำน้องนะก็พี่อยากให้เรียนควบคู่กันไปด้วยเราก็เสียตังค่าเทอมมาแล้วแล้วก็เสียตังค่าเรียนพิเศษอีกเข้าไปเรียนทั้งสองอย่างเลยพอมาเทอมสองนี้พี่ก็ตั้งใจเรียนมากขึ้นตั้งใจเรียนกับ classroom มากเริ่มแบ่งเวลามากขึ้นกลับบ้านเร็วไปอ่านหนังสือ ทบทวน ร้านเกมก็ไม่เข้าเลยไม่เล่นเลยพับจงพับจีไม่เล่นฟีฟ่าด้วย เลิกเล่นทุกอย่าง มีเกมอะไรวะ <laughs> ก็พี่ <laughs> พี่ก็ไม่เล่นเลยแต่ว่าพอเริ่มประมาณช่วงกลางเทอมเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่ามันเครียดมากเกินไปเราเริ่มไปทุ่มกับการเรียนมากขึ้นจนเราแทบจะไม่ค่อยทำกิจกรรมเลยซึ่งมันก็พี่ก็ไม่แนะนำอีกเหมือนกันเพราะว่าพี่ก็อยากให้มีความสุขเวลาอยู่ใช้ชีวิตมหาลัย ก็อยากให้แบ่งแยกกันไปแต่ก็ไม่ทิ้งการเรียน
ก็ถ้าพูดเรื่องเรียนพี่ขอแบ่งเป็นเลคเชอร์กับแลบนะ ก็ถ้าเลคเชอร์ ทางส่วนตัวของพี่นะ พี่เข้าแค่อาทิตย์แรกอาทิตย์เดียว เพราะว่าพี่คิดว่ามันเป็นความรู้เดิมของตอนที่พี่เรียนมัธยมทำให้พอผ่านไปนานๆอ่ะทำให้เราไม่เข้าใจว่าเขาสอนถึงเรื่องอะไร แล้วก็ทำให้เราต้องไปเร่งตอนสอบอีกทีแลบก็จะมีแลบฟิสิกส์กับแลบเคมีนะครับ ของแลบทั้งคู่เนี่ยจะมีการ brief lab ก่อนเข้าแลบทุกครั้ง แล้วก็จะมีการ test ของแลบเคมีจะเป็น test ว่าเรา brief lab อะไรมา เราได้ความรู้อะไรมาก่อนสอบก็อยากให้น้องตั้งใจอ่านแล้วก็เตรียมตัวสอบด้วยครับ
ก็สำหรับเรื่องเรียนนะครับ เครียดเลยครับ เลคเชอร์เนี่ยพี่ก็ไม่ได้เข้าตลอดนะครับ ก็จะเข้าบางครั้งบางครานะครับ แต่ว่าเข้าไปเนี่ยเราก็จะไปจดประเด็นสำคัญนะแบบอาจารย์เขาเน้นหน้านี้หน้านี้อย่างนี้นะครับส่วนวิชาแลบเนี่ยมันจะมีเขาเรียกแผนแลบนะ คือน้องๆเนี่ยต้องเขียนแผนแลบกันก็หนักนิดนึงก่อนจะทำแลบเพราะว่าบางแลบเนี่ยเราต้อง plan เยอะหน่อย plan สองหน้า plan สามหน้าอย่างนี้ และเวลาทำแลบเนี่ยเราก็ต้องคุยกับคู่แลบหรือว่ากลุ่มแลบของเราให้ดีนะว่าแบบเออเราจะวางแผนว่าเราจะทำยังกันยังไง แล้วก็ต้องฟังที่อาจารย์บีฟมาดีๆ เพราะว่าที่อาจารย์เขาบีฟเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเราไม่ฟังเขาเนี่ยเราจะตามไม่ทันนะจะทำเสร็จช้า
กีฬาก็เป็นสิ่งสำคัญ พี่ก็เตะบอลเล่นบาส เล่นที่ยิมอย่างนี้เขาก็มีฟิตเนสด้วย แต่พี่ก็ไม่ได้เข้านะ บอกเฉยๆ
ก็เวลาหลังเลิกเรียนเสร็จเนี่ยพวกพี่ก็จะนัดกันไปเที่ยวบ้างอ่านหนังสือบ้างหรือว่าชวนไปเตะบอลกันไม่ว่าจะเป็นสนามในมอหรือว่าสนามนอกมอนะก็จะแบบจะชวนกันไปเป็นกลุ่มการเล่นกีฬาเนี่ยมันก็สำคัญนะน้องเพราะว่ามันจะช่วยทั้งสุขภาพเราด้วยแล้วก็มันจะสอนเราอย่างอื่นด้วยเช่นรู้จักน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกันที่ว่ามันสำคัญอีกอย่างก็ได้เพื่อนด้วยได้เพื่อนเพิ่ม ส่วนตอนช่วงสอบนะอย่างพี่เนี่ยก็จะเตรียมตัวระยะประมาณสามอาทิตย์ก่อนสอบอย่างนี้ยิ่งใกล้สอบเนี่ยเวลาจะเดินผ่านไปเร็วมากเลยก่อนสอบเนี่ยพี่ก็ไม่ได้อ่านหนังสือหนักมากขนาดนั้นนะอ่านบ้างแล้วก็ยังมีติดเล่นบ้างเพราะว่าเป็นคนชิลๆอยู่แล้วไม่ได้เคร่งมากเท่าไหร่ก็พี่แนะนำให้น้องเนี่ยอ่านก่อนเยอะๆเลยถ้าไปอ่านใกล้ๆนะอย่างพี่สามอาทิตย์เนี่ยยังไม่ทันเลยอ่านดึกจนเกือบเช้าบ่อยอ่ะน้องนอนตีสองตีสามบ่อยมาก แล้วยิ่งใกล้ๆวันอีกนะน้องแทบจะไม่ได้นอนเลยน้องเพราะว่าอ่านจนน็อกอะน้องอ่านจนหัวไบเลยบายบาย
แล้วก็พอถึงเรื่องสอบนะครับ ก็ตอนสอบอ่ะพวกพี่ก็อ่านแค่อาทิตย์สุดท้ายทำให้อ่านหนังสือไม่ทัน ก็มันเหมือนน้องอาจจะยังไม่เคยได้ยินแต่ว่าพอขึ้นมหาลัยน้องอาจจะได้ยินคำว่า One Night Miracle เป็นสิ่งที่น้องทุกคนจะต้องรู้จัก แต่น้องอย่าทำเลยพี่ขอแนะนำเพราะว่าการที่อ่านหนึ่งคืนก่อนสอบนั้นอ่ะพอไปสอบปุ๊บน้องจะมึนหัวมากทำให้ความรู้ที่น้องอ่านไปอ่ะมันแทบไม่มีเลย แต่พี่ก็ถือว่าผ่านไม่ได้เพราะว่าเวลาสอบอ่ะ นอกจากความรู้ที่เราเรียนมาแล้วอ่ะเรายังมีการช่วยเหลือกันของเพื่อนก็จะมีการแบ่งกันติวว่าคนไหนได้วิชาอะไรคนไหนได้ไม่ได้วิชาอะไรก็จะผลัดกันช่วยกันสอนอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาสอบก็อย่าลืมแต่งกายให้เรียบร้อยด้วยเพราะทางอาจารย์ถ้าแต่งกายไม่เรียบร้อยอาจารย์จะให้กลับไปแต่งใหม่ซึ่งมันเสียเวลาสอบมากแล้วก็อย่าลืมดูว่าเขาให้เอาเครื่องคิดเลขมาหรือเปล่าถ้าใช้ได้ก็ให้ให้พกมาด้วยแล้วก็ต้องติดสติกเกอร์หลังเครื่องคิดเลขเสร็จแล้วเรื่องการสอบเนี่ยอย่าโกงข้อสอบเด็ดขาดเพราะว่าเคยมีคนที่ลอกข้อสอบมาแล้วทำให้เขาต้องไปรีวิชาใหม่อีกปีหนึ่งเลยมันเสียเวลาไปอีกปีหนึ่งเลยครับเวลาสอบก็อย่าลืมพกนาฬิกา แล้วก็ตั้งสติด้วยเวลาทำข้อสอบเพราะว่าเวลาทำข้อสอบอะถ้าเราคีย์อย่างเครื่องคิดเลขอย่างเงี้ยถ้าเรากดไปผิดแค่ปุ่มเดียวอะมันจะผิดหมดเลยทำให้ เราเราจะทำข้อสอบนั้นผิดเลย กิจกรรมนะครับถ้าพูดถึงกิจกรรมมันน้องคงผ่านไปแล้วก็จะมี hand on ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวก็จะมี Freshie Game มี e game อะไรพวกนี้ครับก็แนะนำอยากให้น้องเข้าทุกกิจกรรมเลยเพราะนอกจากจะสนุกแล้วน้องยังได้เพื่อนๆไม่ไม่ใช่แค่ภาคเรานะน้องจะได้เพื่อนภาคอื่นด้วย
กิจกรรมของเฟชชี่นะพี่ว่าน้องๆเนี่ยควร จะเข้ากันนะเพราะว่าแบบพี่ว่ามันมันดีนะเพราะว่ามันเป็นได้แค่ปีหนึ่งเนี่ยที่จะได้ทำกิจกรรมนี้เพราะว่า อย่างพี่เนี่ยขึ้นเป็นปีสองแล้วก็ไม่ใช่เฟชชี่แล้วก็จะก้าวกลับไปทำแบบเดิมก็ไม่ได้แล้วเพราะว่า เราไม่ใช่เฟชชี่แล้วนะถ้าน้องก้าวมาเป็นปีสองเนี่ยน้องจะรู้เลยว่าแบบเสียดายมากเลยน่าจะใช้เวลาที่เราเป็นเฟชชี่เนี่ยให้คุ้มมากกว่านี้ก็ สำหรับปีหนึ่งนะครับพี่รู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วมากเลยครับระยะเวลาปีหนึ่งของเรา
พี่ว่าน้องน่าจะมีความสุขกับปีหนึ่งนะครับถ้าฟังคำแนะนำจากพี่ครับ จบ
First law. Duck a dill dill dill, tell a boy get killed. Duck a dill dill dill, you better sign on the will. Duck a dill dill dill, a boy get killed. Duck a dill dill dill, look up in the barrel. Limb by limb we a go cut them down, send for the oxa. Take out them tongue. Limb by limb we a go cut them down, send for the oxa. Take out them tongue, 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 tongue.